นุชซี่ซูซูกิค่ะ มาเลยวันนี้นุชขอนำเสนอเป็นซูซูกิสวิฟต์ จี แอล Next สีแดงคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าทักแชทมานะคะ เป็นลูกค้า เอฟ ซี มาจากจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ คุณลูกค้าจองแป๊บเดียวเองค่ะ จองเสร็จก็ทำไฟแนนซ์ทำไฟแนนซ์ผ่าน สาม ชั่วโมงเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคันนี้แต่งหล่อจัดเต็มยังไงบ้างนะคะ คันนี้นะคะแต่งหล่อจัดเต็มแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าแรปคาดหน้าเป็นสีดำนะคะ มีลายสัญลักษณ์เป็นเอกลักษณ์นะคะ สวยดูเท่ดูบึกบึนมากเลยนะคะ คุณลูกค้าคะเผื่อคุณลูกค้าท่านใด อยากติดแรปลายไหนสีไหนทักแชทมาคุยกับนุชได้นะคะ นุชมีสีแรปให้คุณลูกค้าเลือกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะที่แม็กค่ะ คันนี้นะคะนุชติดตั้งเป็นแม็กนะคะ สวยหรูหราดูดีมากเลยใช่ไหมคะ ใส่แล้วเข้ากับรถสีแดงมากเลยนะคะ เผื่อคุณลูกค้าท่านใดอยากได้แม็กลายอื่น สามารถที่จะทักแชทเข้ามาคุยกับนุชได้นะคะ นุชมีลายแม็กให้คุณลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ที่เบาะภายในนะคะ นุชติดตั้งเป็นเบาะหนังด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลคาดครีมนะคะ สวยหรูหราดูสะอาดสะอ้านดูลูกคุณหนูมากเลยใช่ไหมคะ คุณลูกค้าคะสามารถเลือกลายเบาะสีเบาะได้เช่นกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Swift จี แอล Next นะคะ มีลายคอนโซลเป็นลาย Kevlar จอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วค่ะ แผงประตูด้านข้างก็เป็นลาย Kevlar เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ประตูแถวที่สองนะคะ ประตูแถวที่สองนะคะ เป็นประตูแบบสปอร์ตแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นุชก็ติดตั้งเป็นเบาะสีน้ำตาลคาดครีมเช่นกันนะคะ สวยหรูหราใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าค่ะด้านหลังนะคะ นุชก็ติดตั้งเป็นแรปสีดำคาดแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกลายเลือกแบบได้เช่นกันนะคะ สวยหรูหราเลยนะคะ เลือกได้เลยนะคะ อยากได้สีใดแบบใดนะคะ ทักเข้ามาคุยกับนุชได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะ นุชด้วยประสบการณ์งานขายมากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ นุชมีตัวตนค่ะ นุชอยู่ที่ซูซูกิตรงเจริญบางบอน ห้า นะคะ คุณลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาคุยกับแอดมิน หรือโทรเข้ามาคุยกับนุชได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ โทรเลยนะคะ โทรเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ อันนี้นะคะนุชติดตั้งเป็นคลิปฉลามให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ดูรถสวยดูเท่สปอร์ตมากๆเลยนะคะ นุชติดตั้งแรปหลังคาดำเงานะคะ สวยใช่ไหมคุณลูกค้า ถ้าสวยสามารถทักแชทเข้ามาคุยกับนุชหรือแอดมินได้เลยนะคะ นุชมีตัวตนนะคะ แล้วก็ด้วยประสบการณ์งานขายมากกว่า ยี่สิบ ปีนะคะ สามารถทักแชทเข้ามาคุยกับแอดมินได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะนุชมีโปรโมชั่นดีๆ มาฝากคุณลูกค้าเยอะแยะมากๆเลยนะคะ อย่างเช่น โปรฟรีดาวน์ โปรดอกเบี้ยศูนย์ โปรแต่งหล่อจัดเต็ม โปรผ่อนสบ สบายๆค่ะ คุณลูกค้าสามารถทักแชทเข้ามาคุยกับแอดมินได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ สามารถที่โทรมาหานุชได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เก้า ห้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ โทรเลยนะคะ